สวัสดีครับ ไม่ต้องรู้ผมเป็นใครหรือมาจากไหน แต่ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง OPDCH วันนี้นะครับเราจะมาเล่าถึงพระเอกของเรามังกี้ดีลูฟี่นะฮะ อันนี้ประวัติคร่าวๆ ฉายาหมวกฟางลูฟี่ ผลปีศาจ ผลโกมุโกมุ สายพารามิเซีย ผลยางยืด สังกัดกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง หน้าที่บนเรือของเขากัปตัน ความฝันสูงสุดของเขาก็คือ อยากเป็นราชาโจรสลัด ความสูง 172 เซนติเมตร อายุ 17 ปี วันนี้นะครับเราจะมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของค่าหัวของลูฟี่นั่นเองนะฮะ ครั้งที่ 1 เลย คดีในอิสบูข้อหาล้มโจรสลัดชื่อดังในย่านนั้นนะครับ เช่นอัลวิด้า บากี้ ดอนครีก อาลอง คดีแรกก็เล่นค่าหัว 30 ล้านเบลีสูงสุดในอิสบูก็ว่าได้เลย ซึ่งตอนนั้นกองทัพเรือยังไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากอิสบูเป็นเขตทะเลที่กองทัพเรือนะฮะ ไม่ค่อยได้สนใจอะไรครับละเลยแบบไม่ค่อยได้ สนใจอะไรก็มีอะไรก็ช่างมันเลยแบบนี้ครับผม ครั้งที่ 2 คดีในอาราบัสตาค่าหัวขึ้นมา 70 ล้านกลายเป็น 100 ล้านเบลี ข้อหานะครับล้ม7เทพโจรสลัดคอกโคไดค่าหัวถูกเพิ่มขึ้นมานะครับผมข่าวถูกปิดถูกบิดเบือนว่าเป็นฝีมือสโมเกอร์มีแต่วงในนะครับที่รู้รัฐบาลเริ่มจับตาดูลูฟี่ถึงแม้รู้อยู่เต็มอกว่าลูฟี่เป็นคนที่ปกป้องอาณาจักรอาราบัสตาแต่มันก็เป็นการสั่นคลอนฐานอำนาจโลกนะครับผม ครั้งที่ 3 นะครับ คดี NS Lobby ค่าหัวขึ้นมา 200 ล้านกลายเป็น 300 ล้านเบลี บุก NS Lobby ชนะล็อบรุจิ CP9 ที่แข็งแกร่งที่สุด ชิงตัวโรบินประกาศตัวเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกทำลาย NS Lobby สเลตตุ้มเป๊ะไปเลยนะฮะผม ที่จริงฝีมือบัสเตอร์คอ <laughs> แต่มันก็มีด้วยแหละมันก็บัสเตอร์คอมาเนาะ ครั้งที่ 4 ค่าหัวขึ้นมา 100 ล้านกลายเป็น 400 ล้านเบลี คดีต่อยเผ่ามังกรฟ้า บุกและเป็นหัวหน้าทีมนักโทษแหกคุกป่วนมารินฟอร์ดลูกชายหัวหน้าคณะปฏิวัติรัฐบาลโลกนะครับผม ครั้งที่ 5 ค่าหัวขึ้นมา 100 ล้านกลายเป็น 500 ล้านเบลี คดีที่เดสโรซ่านะครับล้มโดฟามิงโกถูกประกาศความดีให้โลกรับรู้ อันนี้ก็ เพิ่งหัดนะครับ ถ้ามี อะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะติดๆบ้างแหละครับ แต่ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ ฝากติดตามช่อง OPDCH ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ